เจอกันอีกแล้วนะคะกับ bike import ตัวนี้เป็นไฟหน้าและไฟท้ายรุ่นใหม่ ด้านหลังเป็นสายรัดซิลิโคน ซึ่งสามารถรัดได้ทั้งแฮนด์ธรรมดาและแฮนด์ oversize ด้านในเนี่ย ทางร้านมีแถมถ่านให้ไว้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะใช้ถ่านกระดุม สองเมตร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า รัดที่หน้าแฮนด์จะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ส่วนไฟท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะรัดที่หลักอาน หลักอานทั่วไปก็จะมีขนาดประมาณนี้ แล้วหน้าแฮนด์เนี่ย แฮนด์บางคนเป็นแฮนด์แบบ oversize หรือว่ามีมีความหนาพิเศษ ก็สามารถรัดได้นะคะ แฮนด์ธรรมดาก็รัดได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาดูความสว่างกันว่าจะสว่างขนาดไหน ตอนนี้เนี่ย เปิดไฟละ สามารถปรับกระพริบได้ด้วย เพื่อเป็นการ save แบต แล้วก็เพิ่มความสว่างและปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเลยขับมาแต่ไกลก็ยังมองเห็นนะคะ อันนี้ในระยะ ห้าร้อยเมตร ก็ยังเห็นชัดอยู่ เวลาเปิดปิดก็กดที่ปุ่มตรงกลางแค่นั้นเอง ใช้งานง่าย สะดวก พกพา น้ำหนักเบา วัสดุกันน้ำ ตัวขอบเป็นพลาสติก แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านใน ให้ความสว่างมาก สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน bike import เท่านั้น